สวัสดีครับผม RatchaiTh นะครับและในคลิปนี้ก็อยู่กันใน Minecraft EP ที่ 3 กันนะครับทุกคน ซึ่งใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มอ้อย แล้วก็ทำหอคอยเก็บของนะทุกคน โอเคครับ ก็ intro มาเลย อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะทำฟาร์มอ้อย แล้วก็ทำหอคอยเก็บของ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ในการทำหอคอยเก็บของกัน นี่จะเป็นบริเวณที่เราจะทำห้องเก็บของกันนะฮะทุกคน ก็จะใกล้ๆกันนี้ เราก็จะทำประตูตรงนี้ แล้วก็ทอดยาวมา เป็นหอคอยยักษ์ เราต้องหาพื้นที่ก่อน ก็เมื่อกี้ผมต่ออัดคลิปต่อเลยเชื่อไหมว่าผมอัดคลิปต่อกับ EP ที่ 2 เลยนะทุกคนก็นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะดูตรงไหนดี ผมว่าเป็นบริเวณนี้ก็สวยนะ ทำสะพานต่อมาแบบยาวยาวโพรด แล้วก็มาไว้ตรงนี้ก็สวยอยู่นะทุกคน ก็ทำยาวๆมันจะได้สวยนะ หรือว่าทำตรงนู้นดี ขอคิดก่อนนะ ทำตรงนี้เหรอ ถ้าทำบริเวณนี้เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ตรงภูเขาตรงนี้ออก ก็ได้ทุกคน เราจะทำตรงนี้ แต่ก่อนที่จะทำหอคอยเก็บของ ขอทำฟาร์มอ้อยก่อน เดินทางกลับบ้าน แต่ว่าระยะการเดินทางมันนานซะนานเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา teleport ไปดีกว่า โอ้เย่ มาถึงบ้านอันเล็กของเราแล้ว นี่เป็นบ้าน EP 1 นะฮะทุกคน ซึ่งเราก็สร้างคฤหาสน์ไปแล้วแหละ ก็บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักตากอากาศของเราแล้วกัน มีเสาไฟล่อมีสายล่อฟ้าด้วยโคตรเท่เลยทุกคน ลืมรีวิวไว้เมื่อกี้ โอ้จะตอนมืดแล้วเหรอเนี่ย วันนี้วันที่ 116 แล้วนะฮะ ก็เลย100 วันมาแล้ว แต่ก็ยังอยู่ใน EP 3 อยู่นะ เอาเวลามุ่นไปอยู่กับการสร้างคฤหาสน์ โอเค เราต้องเก็บพวกนี้ให้หมดเลยนะฮะ ไม่ให้มันเหลือแม้แต่ต้นเดียว เพราะว่าใน EP นี้เราทำฟาร์มอ้อย เราก็ต้องใช้อ้อยเยอะเป็นพิเศษ ฮะ เรียบร้อย ก็ทุกคนอาจจะรู้ข่าวมาว่าใน Minecraft 1.22 เนี่ย มันจะมี biome ใหม่ใช่ไหม ซึ่งมันเป็นป่าสีดำนะครับทุกคน ก็เป็นอะไรที่เท่ดี แล้วก็มีโหมด hardcore ที่ผมชอบด้วย ซีรีส์ Minecraft Hardcore ก็ผมจะสร้างสองรายการนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวก็ดูแล้วกัน อันนี้ฟาร์มข้าวที่ผมสร้างมาจากเมื่อกี้ อันนี้เดี๋ยวไปดูข้าวก่อนว่ามันปลูกเสร็จหรือยัง อ๋อ มันยังไม่เสร็จเต็มร้อยเลยฮะ ยังใช้งานไม่ได้ อยากใช้แบบเทน้ำให้หมดแล้วก็มาเอามาเก็บจัง อย่าให้ถึงตอนนั้นจริงๆ โอ้ย บริเวณนี้เราก็จะทำเป็นฟาร์มอ้อยนะฮะ โอเค เราต้องเตรียมอุปกรณ์ ได้อ้อยมาประมาณ 3 stack กับอีก 6 อัน เตรียมพลั่วมาเลยจ้า ช่วงนี้เราอยู่ในยุคหินก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำฟาร์มเหล็ก ก็ใน EP หน้านะครับ เราจะทำฟาร์มที่เกี่ยวกับโกเลมมันนะจ๊ะ ใบ้ขนาดใบ้ให้แค่นี้ก็น่าจะรู้นะฮะทุกคน เคลียร์พื้นที่เสร็จไปที่เรียบร้อย โอ้เจ้าหมูสวัสดี โอเคทุกคน ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องไปเอาไผ่มาปลูกนะครับ แต่ก่อนที่เอาไผ่มาปลูก เราจะทำเป็นโดมอ้อยมาก่อน เดี๋ยวผมจะขอใช้งานฟาร์มข้าวที่ผมสร้างมาจาก EP ที่แล้วนะฮะ โอเค ขอใช้งานไปเลยแล้วกัน การใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆมาเลยนะครับ ก็แค่เดี๋ยวนะ ผมขอทำอะไรสักนิดนึง รู้สึกว่ามันขัดตามาก เพราะว่าถ้าเราไม่วางสแลบการใช้งานเราจะไม่ได้ประสิทธิภาพ เดี๋ยวเราจะมาใช้งานฟาร์มนี้กันเลยนะครับ วู้ นี่ฟาร์มของผม เก็บเกี่ยวไปที่เรียบร้อย เย่ ได้มา2ชุด โอเค ขอเวลาปลูกก่อน เราจะมาสร้างโดมในการสร้างฟาร์มอ้อยกัน ก็อย่างแรกนะครับ ก็คือการที่เราต้องสร้างทางประตู ผมคิดว่านะ มันไม่ค่อยสมดุล เพราะทางนู้นมันเป็น เลือกยากไง เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน 2อันลง โอเค ชึบตรงนี้ ประมาณนี้ โอเค ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ วางประตู เรียบร้อย แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็นฟาร์มแบบ จะเป็นทางอย่างนี้ นี่เป็น ฟาร์มไอ โดมของ ฟาร์มอ้อย มันจะเป็นแบบว่าโดมกระจกนะครับ คล้ายๆกับแบบว่า ทุกคนเคยเห็นไอโดมเวลาใส่พวกของอะไรปะ เช่น โรงงานน้ำผึ้งของพี่เมอรัตอะ อะไรประมาณนั้นทุกคนก็จะมีความคล้ายกันนะทุกคน แต่ว่าผมจะทำเป็นฟาร์มอ้อยอ่ะ โอ้ลืมทานไปแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยสำหรับการสร้างโครงนะครับ ที่เหลือก็ไปดูกระจกนะฮะทุกคน เหลือ 22 อันนะฮะ โอเค ก็ เอาอันที่เหลือไปติดก่อนดีกว่า โอเค เรียบร้อย ไป กลับบ้านกัน โอเค แล้วก็ผมเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งนะฮะทุกคน เอาไว้ตรงนี้แหละ โอเค นั่งเฝ้าเตาไปนะ บริเวณข้างๆของฟาร์มอ้อยนะครับ เราจะใช้เป็นกระจกแผ่นนะครับ เพื่อให้ประหยัดต่อกระจกที่ เรามีปริมาณน้อยนะฮะ โอเค เราจะปูอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นกระจกที่เราจะไม่ย้อมสีนะฮะทุกคน ตอนแรกก็จะย้อมสีเป็นสีแบบสีเขียวแหละ แต่ว่า พอคิดดูแล้วนะ เพราะว่า คือมันก็มีหลายปัจจัยนะที่ เราชีวิตรอดในช่วงแรกเราก็ย้อมสีอะไรไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเราไม่มีสีนะนี่ อะไรวะเนี่ย เป็นงี้อีกแล้ว เป็นงี้บ่อยมาก โอเค เรียบร้อยสำหรับล็อตแรก ประมาณนี้ เราก็ต้องปูทั้ง 1 2 3 3 ด้านนะครับทุกคน ก็ โดยปกติแล้วด้านหนึ่งก็จะใช้ประมาณสัก 2 ชุดกับอีก 32 ตีถ้าอย่างนี้ละกันเป็นกระจกแผ่น ส่วนกระจกข้างบนก็จะเป็นกระจกบล็อกนะครับ ซึ่งก็น่าจะใช้ปริมาณมากอยู่เหมือนกันนะ เพราะเป็นด้านที่ใหญ่ที่สุดนั่นเอง โอเค ไปเอากระจกดีฝ่า เสร็จเรียบร้อยสำหรับ ไอ้ นี่นะ ก็ไอ้กำแพง เห็นว่าทำง่าย แต่จริงแล้ว ทำยากมากเลยครับ ถ้าผมมีมอดรีเพย์ที่คือ โคตรนาน โอเค เราจะใช้บล็อกกระจกล้วนเลย <laughs> ประมาณนี้ ใช้เยอะพอสมควร เอาดินกับโชเวลมาเพื่อต่อตัวชั่วคราวครับ เฮ้ย ตกใจหมด ลงไปก็อยู่ข้างล่าง ตกใจนะเมื่อกี้ตกใจจริง โอเค การสร้างเราก็ง่ายมาก ถ้าทำให้มันไม่สวยเราก็ลองทำใหม่ แล้วเราก็ไม่มีซิลทัชด้วยนะฮะทุกคนจะทำงี้ครับ ให้มันกลายเป็นวงกลมให้ได้ เท่าที่รู้ ต้องทำเป็นหลังคากระจกนะครับ อึ๊บ อ้าว จะหมดจริงๆเหรอ เออ หมดจริงๆอ่ะ พระเจ้าช่วย โชว์สกิลเทพก่อน โคตรตึง คิดถึงด้านมากเลย ด้านแม่มาเล่นด้วย ผมเล่นคนเดียวประมาณสัก3วันแล้วแหละ EP นี้อัด3วันนะครับทุกคน อัดโคตรนานเลย <laughs> จริงๆไม่ทำอะไรหลายอย่าง ทั้งผมที่เจอหมู่บ้านแล้วก็ ใช่ ก็ผจญภัยตัดไม้ เพราะเราต้องสร้างห้องเก็บของ ก็ต้องมีไอ้หีบนี่เยอะๆนะครับ โอเค ไปท้ายมันเสร็จๆกันเถอะ ปึ๊บ ชึบ โอเค เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับหลังคาของเรา โอเค ลองไปดูมุมที่สวย ลองดูมุมไกลๆซิว่ามันจะสวยไหม ก็ได้อยู่นะ ไม่ได้น่ารังเกียจเท่าไหร่ ขั้นตอนต่อไปก็คือการขุดร่อง นะครับ โอเค การขุดร่องก็ต้องใช้ พื้นที่แล้วก็ใช้น้ำนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือ การใส่น้ำแบบมือโปรนะครับ แล้วใส่แบบนี้นั่นเอง แต่ตอนนี้ผมกำลังเทน้ำอยู่กับเพื่อนๆที่ผมนะ อันนั้นชื่อวานะครับ ที่ใส่ชุดเป็นผู้หญิงนะครับ ตอนนี้เป็นดาร์ทของเรานะครับทุกคน ก็เข้ามาใน EP นี้ละ เขามาบ่อยมากครับ EP โคตรแหลกเลยขอบอกเวลาเล่นกับเพื่อนเทน้ำกันต่อครับ ขั้นตอนต่อไปในการ สร้างฟาร์มอ้อยก็คือ
เราควรปักจุดที่
การปู
ควรปักตรงมุมก่อน
อ้อยครับ
ควรปักตรงมุมก่อน
ฮะ เพราะฉะนั้นนี่ครับตอนกลางคืนเราก็ไม่หวั่นนะครับ เดี๋ยวเราปักทอสก่อน เพราะว่าเดี๋ยว monster มันเกิด จริงๆเอา slab มาปิดพวกน้ำได้นะครับทุกคน เอา slab ไม้มาปิดพวกน้ำ น้ำก็ยังซึมได้นะครับ ในวันนี้เราก็ทำฟาร์มเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะตอนกลางคืนพอดีครับ ดาร์ทคิดว่าเป็นไงเพื่อน
ก็สวยดีนะ
สวยดีน้ำไฟ
เฮ้ยซอมบี้
อุ้ยอุ้ยซอมบี้ดาวอ่ะ โหโคตรคันยังว่าเลยอ่ะ โคตรแหลก โอเค ก็ตรงนั้นนะครับ เป็นฟาร์มที่ผมสร้างเองนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มซอมบี้เอง สร้างเมื่อกี้นะ โอเค ส่วนฟาร์มนี้ครับก็
ใครบ้าง
ผมดาร์ทแล้วก็วาครับได้มาสร้างที่นี่นะครับ
ใครบ้าง
ทุกคนก็ผมบอกเลยว่าใหญ่มากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสร้างห้องเก็บของต่อนะครับทุกคน
เดี๋ยว
โอเค เดินทางกันต่อ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันนะครับ ชั้นแรกผมจะเป็นหิน cobblestone นะครับ ส่วนชั้นที่2นะครับจะเป็นชั้นหินขาวนะครับ ชั้นที่3นะครับจะเป็นชั้น andesite ชั้นที่4จะเป็นแกรนิตนะครับ และชั้นที่5จะเป็น cobble deepslate นะครับทุกคน โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน อันแรกก็คือชั้นแรกก็คือ cobblestone จะวางไว้ตรงนี้ละกัน โอเค แล้วก็วางไว้แบบไหนดี วางไว้เป็นแบบนี้ ชึบชึบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ปึ๊บ อย่างละ 12 ครับ อันนี้เป็นกล่องส่วนยาว ก็ได้ 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตรงนี้มีให้โปะดินหน่อย โอเค แล้วก็เอ้ย ไม่ใช่ เสร็จละสำหรับชั้น1นะครับ ที่เป็นชั้นของ cobblestone โอเค ชั้นต่อไปจะเป็นชั้นหินขาวนะครับ ผมจะไปยาวเลยแล้วกัน ชึบ แล้วก็ เดี๋ยว ชึบ แล้วก็ โอเค เสร็จละ ก็เหลือสารฟ้าแต่ผมไม่เอา โอเค จะลงไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ปุ๊บ ลงไป จุ๋ม ลงโคตรแรง ขึ้นกันขึ้นขึ้นขึ้นโอ้เสร็จละกว่าจะเสร็จได้ ดูจากภายนอกก็ดูแบบเรียบๆมากเลยนะ เป็นหอคอยที่ไม่ใช่หอคอยสวรรค์เลย โอ้ยตกตก โอเค ก็ไอ้ร่องๆก็เอาไว้ใส่กระจก แปลกระจกดีฝ่าโย่ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาผมอัดคลิปเนี่ยพื้นที่มันจะเต็มนะทุกคนก็อัดมาแค่หน่อยเดียวให้ทุกคนดูก็ผมขอโทษด้วยนะครับ ก็ข้างหลังนี้นะครับก็จะเป็นเก็บของผมนะครับที่ทำท้ายคลิปนะครับ แค่นั่นแหละทุกคนก็ยังไม่ได้วางไอ้กล่องของเลยนะครับทุกคนก็ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเซอร์ไพรส์นะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กด subscribe ผมไปถึง 1,000 sub กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ